เผยภาพ render OnePlus เก้า ที รอบนี้มากับหน้าจอด้านหลังขนาดจิ๋ว ดีไซน์รวมๆแล้วเนี่ยยังเหมือนเดิม เผยหลักฐาน Samsung Galaxy Z Fold สาม ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด มี RAM สิบสอง กิก และรองรับกา S Pen Qualcomm รั่นพร้อมพัฒนา ซี พี ยู สำหรับ พี ซี มาสู้กับ Apple เอ็ม หนึ่ง สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวทีในคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OnePlus ที่มีดีไซน์แบบใหม่ และการต่อสู้ของ Qualcomm ที่จะพัฒนาชิปเซ็ตให้แรงกว่า Apple เอ็ม หนึ่ง ให้ได้ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดในประเทศต่างๆมาหลายรุ่นแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเกือบๆสี่เดือนแล้วนะครับ และยังไม่มีวี่แววสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้เนี่ยจะวางขายในประเทศไทยเลย ล่าสุดก็มีภาพ render ของโทรศัพท์มือถือ OnePlus ในรุ่นของ เก้า ที หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากภาพ render จะเห็นได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ OnePlus เก้า ที หรือจะเป็น OnePlus เก้า ที Pro ก็ได้นะครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบโค้ง มีการเจาะรูสำหรับวางกล้องหน้าไว้บริเวณด้านบนซ้ายนะครับ เหมือนกับ OnePlus เก้า และ เก้า Pro โดยโทรศัพท์มือถือเรือธงของบริษัทรุ่นล่าสุดนะ ก็จะมีความพัฒนามามากในเรื่องของจอจิ๋วที่มีจุดเด่นมาในดีไซน์นี้แหละอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วยนะครับ คล้ายๆกับ Mi สิบเอ็ด Ultra โทรศัพท์มือถือ High-end ของทาง Xiaomi เพื่อนร่วมชาตินั่นเอง สำหรับกล้องหลังของ OnePlus เก้า ที นั้น ก็จะเลือกใช้การจัดวางแบบ สี่ ตัวนะครับ เหมือนกับรุ่นก่อน แต่ยังคงโลโก้ Hasselblad Screen ติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะทั้งสองได้มีการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรร่วมในการพัฒนาซอฟต์แวร์กล้องถ่ายภาพร่วมกันกับ OnePlus แล้ว โดยคาดว่า OnePlus เก้า ที นั้นจะเลือกใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ตามที่เคยใช้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเก้า หรืออาจจะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ ที่เป็นเลนส์ Ultra Wide นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่กล่าวเพิ่มเติมนะครับ ก็คือรุ่น Freeform ที่เป็นเลนส์พิเศษด้วย สเปคในส่วนอื่นๆนั้นคาดการณ์ว่า OnePlus เก้า ที จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด Plus จาก Qualcomm ส่วนจะเดินทางมาเปิดตัวในตอนไหน รวมถึงจะใช้อะไรบ้างกันแน่เนี่ย ต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็น OnePlus เก้า ที หรือ เก้า ที Pro กันแน่นะ ไว้มาอัปเดตกันนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ เนื่องจากเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ขยับเข้ามาใกล้แล้ว จึงมีข่าวลือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Fold สาม ว่าที่โทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ Samsung เนี่ยได้โผล่มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ได้มีผลทดสอบประสิทธิภาพ การทำงานโผล่มาบนฐานข้อมูล Geekbench ด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยทราบข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญได้นะครับ รายงานบน Geekbench พบว่า Galaxy Z Fold สาม นั้นในรหัสหมายเลข เอส เอ็ม เอฟ เก้าสองหก ยู ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด มาพร้อมกับ Qualcomm ด้วยความเร็วนาฬิกาสูงที่ สองจุด แปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ พ่วงมาด้วย RAM สิบสอง กิก ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด นอกจากนี้นะครับ เอกสารของ เอฟ ซี ซี ยังระบุข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ที่สอดคล้องกับข่าวลือที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ รวมถึงจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีคลื่นความถี่ที่กว้างที่เป็น ยู ดับเบิลยู บี นะครับ ที่มีคุณสมบัติการชาร์จที่เร็ว มีสายพ่วงมาด้วยนะครับ โดยอ้างอิงจากภาพ Render Galaxy Z Fold สาม ที่มาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน สาม ตัว ส่วนกล้องหน้ามีการฝังไว้ใต้หน้าจอนะครับ เมื่อกางออกมาจะมีขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดห้าห้า นิ้ว ในขณะเดียวกันนะครับ หน้าจอด้านหน้าอีกอันหนึ่งเมื่อพับเนี่ยจะมีขนาด หกจุดสองสาม นิ้วครับ ทางนี้คาดการณ์ว่า Samsung จะเปิดตัว Galaxy Z Fold สาม ในวันที่ สาม สิงหาคมในงาน Galaxy Unpacked ไว้รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดตัวนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ซี อี โอ คนใหม่ป้ายแดงของ Qualcomm เนี่ยได้ออกมาบอกบอกว่าทาง Qualcomm เนี่ยจะพัฒนาชิปเซตและหน่วยประมวลผลให้กับ Windows พี ซี ที่มีความสามารถเท่าเทียมกับ เอ็ม หนึ่ง ที่ใช้ขับเคลื่อน MacBook ของทางฝั่ง Apple ได้ไม่รอ เอ อาร์ เอ็ม แล้วนะครับ แหล่งข่าวได้มีการเปิดเผยว่า Qualcomm ได้ไปดึงอดีตวิศวกรหัวกะทิของ Apple ที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของชิปเซต Apple เอ็ม หนึ่ง ที่ใช้บน MacBook และ iPad Pro รุ่นล่าสุด เข้ามาร่วมทีมพัฒนา ซี พี ยู ของบริษัทด้วยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีการตั้งปฏิญาณว่าจะเอาชนะประสิทธิภาพความแรง แล้วก็ความประหยัดพลังงานที่ดีเยี่ยมให้ของชิปเซตในฝั่งผลไม้เนี่ยให้ได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าหากหน่วยประมวลผล Qualcomm พัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยยังมีความสามารถไม่เท่าเทียมกับตัวเทคโนโลยี เอ อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ม ที่พัฒนา ซี พี ยู ตัวใหม่ออกมาได้ดีกว่านะครับ พวกเขาก็พร้อมที่จะกลับไปใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ เอ็ม ตามเดิม โดยแหล่งข่าวเนี่ยได้เปิดเผยว่าทางผู้ที่รับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Qualcomm นะครับ เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นอดีตวิศวกร Apple ที่ทาง Qualcomm ได้ไปดึงตัวมานะครับ พวกเขาจึงมีความสามารถที่จะพัฒนาในส่วนนี้ได้ และคิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจะพัฒนาได้ไวสุดก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าเราจะมีชิปที่แรงพอๆกับ Apple เอ็ม หนึ่ง มาใช้ใน พี ซี ที่เป็นของ Windows นะครับ อยู่ในของ Qualcomm เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็เราต่อไป ช่องเราบน Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย